กดไลค์คลิปนี้ขอให้คุณได้ Lavaca คุณรู้จัก Lavaca หรือเปล่า และแผนการของเรานี้คือการปลอมตัวเป็น Lavaca เข้าไปป่วนคนในเออเซิร์ฟ public นั่นเองครับผม และก็ได้เจอเหตุการณ์ต่างๆ มากมายเลยวุ่นวาย เอาว่าเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมเลยไปกัน let's go และดูความเหมือนนี่ครับผม ใครว่าไม่เหมือนมาตบผมได้เลยที่บางนา ผมอยู่บางนา และคือผมมียันป้ายราคา <laughs> มียันป้ายราคา เนียนปะล่ะของจริง และตอนนี้ผมซ่อนอยู่ในบ้านของใครสักคนหนึ่งนะครับผม <laughs> เป็น secret ประหลาดที่ปลอมตัวอยู่ข้างใน โอ้ยมีคนสักลาย หนุ่มลายรถเดินเข้ามาครับผม ไม่สังเกต <laughs> ช้าๆ ไม่ขยับ สวัสดีจ้า ฉัน Lavaca กูสตูนิต้าน่ะ ฉัน Lavaca น่ะรั่วเลยมันขำอะไรอยู่วะ มันรั่วอะไรวะ ผมไม่เนียนเหรอครับคนดูผมไม่เนียนเหรอ มาเอาให้หมดเลยมา <laughs> คนดูฮะคนเล่นเกมนี้กำลังโมโหกำลังโมโห น่าสงสารสุดไปเลยนะฮะทุกคนเดินบูลลี่ ดูคนดูฮะ <laughs> คุณดูครับ นิ่งเงียบ ไอ้แมวนั้นมองด้วยสายตาที่นิ่งเงียบ ฉันไม่ได้โง่นะเว้ย อ้าว <laughs> อย่า อย่าทำ Lavaca อย่าทำ Lavaca และตอนนี้เหมือนว่า secret จะเกิดนะครับผมเป็น Lavaca กูสตูนิต้าครับ <laughs> เป็น <laughs> อันนั้นเดินตาม โอเคนายซื้อฉันแล้วสินะ โอเค ซื้อฉันแล้ว จัดไปฉันเราจะเข้าบ้านฉันเราจะเข้าบ้านใครกันไม่รู้บ้าน เฮ้ยมันขำขำเหรอขำเหรอขำเหรอ Lavaca กำลังจะขโมยบ้านของคุณ เฮ้ยของบ้านกลับมา เนี่ยครับ เนียเนียนครับผม เนียนอยู่ Lavaca ขโมยกิวี่แล้ว Lavaca พากลับบ้านแล้วอ้า โอ้เจ้าของบ้านไม่อยู่ครับผม เหมือนเขากำลังไปตามหาตัว ซึ่งได้ตัว mythic มาเป็นเตเต้ซาฮัวนะฮะคุณดูเตเต้ซาฮัวมาว่ะจังหวะนี้แหละครับ ขออนุญาตขโมย นิ่งไว้ นิ่งไว้ <laughs> งง ไอหมอนี่งง เออขโมยกันไปอย่าไปสนใจ ไม่ต้องมาสนใจฉัน ตอนนี้จะเป็น secret ท่ามกลางบาเลเลล่าเอ้ยอย่ามาขโมยไปขโมยตื่นดิมึงจะขโมย secret ทำไมเดี๋ยวกูโดนด้วยยังเนียนอยู่ฮะเจ้าของยังไม่เห็นก็แย่แล้วเห็นไหมล่ะมีขโมยทีกูซวยเลยหรือเจ้าของเห็นแล้ว <laughs> เยี่ย และใครมันช่างกล้าที่จะมาขโมยทุงทุงทุงซาหัว ของเราของ Lavaca กูสตูนิต้าตัวแค่นี้ยังกล้าขโมยเลยวะโอ้โหแม่งปั่นตัวล้อฟรีมันปั่นมันปั่นตัวล้อฟรีที่จะขโมยฉันอย่างนั้นล่ะมันแผดแล้วแผดอะไรวะฉันน่ะได้ลาการได้เพราะสิ่งนี้เอ้ย อะไรอะปูอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย ไม่ใช่แล้วเนี่ยไม่ใช่แล้ว ความน่ากลัวมันคือความน่ากลัวของเซิร์ฟ public แล้วดูมันวิ่งแล้วดูมัน ใครจะไปตามทันเจออย่างนี้ใครไปตามทันเฮ้นายนะลองถามดิว่าเออทำยังไงวะทำไมนะถึง speed ได้ขนาดนั้นอ่า grappling hook น่ะ ใช่เหรอก็ดู มันทำได้ขนาดนั้นเลยวะ grappling hook กูไม่ได้ใช่ละเนี่ยกูไม่ใช่ใช่ละทุงทุงทุงธรรมดามันก็ยังจะขโมยเนาะคนดูฮะแย่นี่จะเอาอีกหรือวะฮะแย่เนี่ยตัวแค่เนี้ยขอบใจมากพวกไม่เป็นไรฉันปกป้องทุงทุงให้นายถึงแม้ว่ามันจะเคยเป็นของฉันก็ตามนั่นน่ะมันจะเอาอีกแล้วน่ะมันจะอีกแล้วนะน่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 ะเดี๋ยวค้างให้เดี๋ยวค้างให้ เอาไป <laughs> เรียบร้อย นี่ไงขโมยงั้นเหรอ <laughs> ไม่ก็อะไรมันจะอินขนาดนั้น
เย้
อะไรมันจะอินขนาดนั้น
เฮ้
<laughs>
เฮ้
เออเข้าเส้นเล่นเข้าเนื้อเออเข้าเส้นเล่นเข้าเนื้อ
แนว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 
เออเฮ้ย ดูมัน happy มีความสุขนะครับผม ดูมัน happy มีความสุขนะอ่ามาละ <laughs> อะไรของพวกนั้นวะคนดูฮะอะไรของพวกเขาวะแล้วก็ปลอมตัวเนียนต่อไปครับผม
Lavaca, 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 Lavaca.
โอ้ยใครเรียกเรา
Lavaca satu satu Rita.
เปิดไม้เปิดไม้
Lavaca.
Lavaca กุสตูนิตา
Lavaca, Lavaca, Lavaca.
ไอหมอนี่กำลังดีใจคุณดูฮะที่ได้ Lavaca กลับบ้านเห็นไหมครับ มันซื้อเอา Lavaca กลับบ้านมาแล้ว
Lavaca,
<laughs>
Amazing, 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 amazing.
ดีใจ
Lavaca satu satu.
เด็กดีใจ Lavaca บุสตูนิตา อ้าวเงียบไปว่ะ
Hmm.
โอ
Hmm?
้ no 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 don't do that don't do that no no <laughs> ชอบใจไอ้หมอนะไปเอาตัว mythic มาครับผมเดี๋ยวผมจะทำการแอบขโมยตัวนั้นนั่นเองคนเดียวเดี๋ยวผมแอบขโมย <laughs> หาจังหวะดีๆก่อน
Rhino Toasterino.
<laughs> แอบเนียนก่อนฮึบ เนียนก่อนฮึบ
Trick track.
จังหวะนี้ครับไปครับผมขโมยเข้าบ้านครับขโมยเข้าบ้านครับขโมยเข้าบ้านครับผมเรียบร้อยครับเย้ล็อกบ้านเลย
Oh, no.
<laughs>
Tahap
ลาวากากุสตูนิตา
cai. No,
<laughs>
betul.
ไปเลยไปเลยถึงแม้จะจะอ่อนแต่มันก็สามารถขโมยได้ครับผมก็เดี๋ยวได้มาแล้วสลับเออไลโนทศลิโน โอ้ยยิงอยู่อีกเหรอไม่คืนหรอกฮ่าฮ่าฮ่าไอ้หมอนี่พยายามจะแก้แค้นคนดูแต่มันแก้แค้นไม่ได้มันดึงแล้วออกฐานไม่ได้ยังไงล่ะซึนน่ะโอ้โหมันออกเกมแล้วครับผมกำลังมันๆเลยกำลังมันเลยไม่ออกเกมซะแล้วให้ตายเถอะน่าเศร้า
นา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 
อ้าว ไอ้สองตัวนี้ยังตีกันไม่เสร็จหรือว่าคนดูฮะ ไอ้สองคนนี้ยังตีกันไม่เสร็จอีกครับผม โอ้ยโอ้ยกูเกี่ยวอะไรโอ้ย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  no
ดึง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 เออ
No อ่า
เจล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 
เฮ้ย ไอหมอนี่ก็มีเมนูแอดมินนี่หว่าคนดูฮะ แหม สงสารเบคอนจริงๆครับผมโดนขังอยู่ <laughs> ไอหมอนี่สำเนียงแบบคนไทยนะครับผมคนดูฮะ น่าจะคนไทยปะ ฟังสำเนียงออกจากคนไทยนะครับผม
เอ้ยอยู่จ้ำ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 
ไอ้กูกระโดดด้วยอ่ะ
จ้ำ
จ้ำอ่ะคนดูว่าคนไทยเลยสำเนียงจ้ำอย่างนี้คนไทยแน่นอน
I'm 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 small
อ่า
small
เนี่ยคนไทยแล้วครับผมคนดูฮะสำเนียงนี้คนไทยแล้วเดี๋ยวเราลองใช้มั่งนะครับผม
Oh no
ฮ่า ฮ่า
No <laughs> No <laughs>
You are admin too. No, no, no. I'm so sorry.
Chef Crabracadabra.
Ben, I'm so sorry. I'm so sorry. Sorry, Ben. Please, Ben, I'm friendly.
No, no.
Lavaca Gustunita. I'm Lavaca Gustunita. I'm friendly. No, please.
No, what? What?
Ben,
No, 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 no.
please. Please, no. ฉันรู้ว่านายคนไทย
Hmm?
ใช่ไหมอ่าใช่ไหม
Hmm?
อ่าใช่ไหมล่ะคนไทยไหมล่ะอ่ะ สำเนียงนายออกมากเลยสำเนียงนายคนไทยมากเลยพวก
No. No. I'm from Indo, bro. I'm from Indo.
No you not Indo you are Thai เฮ้ยเบนช่วยด้วยเบนเบนช่วยด้วย
ไม่ไม่พี่ไม่ใช่คนไทยอ่ะแล้วจับพี่เนี่ย
ดูเบนเขาจับเบน
อ่ะพี่ร้องเพลงชาติไทยให้จบก่อน
ประเทศปไตยมันรวมมาเตือจากเจไทย
ไม่ใช่แล้ว
เอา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 คนไทยแท้ครับลาวากากุสตูนิตา
โอ้ my god secret โอ้ my god secret โว้ secret โว้
ลาวากากุสตูนิตา ลาวากาส
โอ้ my god secret โว้ secret โว้
ตูนิตา
โอ้ my god อันนี้ให้เงินกี่บาทต่อวิเนี่ยโอ้โหสองแสนเองพี่โอ้ถูกขายขายทิ้งไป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 
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งขายดิเว้ย
นี่ตัวนี้แพงกว่าพี่อีก
Tung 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 sahur.
โอ้โหเอาตัว secret อย่างพี่มาเทียบกับทุงๆกันนะพี่ secret แต่น้องอันเนี้ย
อ้าว เอาแพงกว่าแต่ตอนนี้ตอนนี้แพงสุดในเกมเขาบอกมาเนี่ย
มึงโดนหลอกกันน้องเอ้ยมึงโดนหลอกแล้วอ่อน <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะคนดู มึงถือด่ากันแล้ววะ
อ่อนไอ้สัตว์คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะ
<laughs> เซิร์ฟไทยใส่กันยับ
Chimpanzini bananini.
เซิร์ฟไทยใส่กันยับ
อ่าจะโดนแย่งตัวติงตอง
โว้
มันเด็กมึง
ไงเฮียอินจัดเลยดิมึงอ่ะ
<laughs> คนไทยตีกัน
เฮียอะไรเป็นเฮียอะไรมีอาการวะ
คนไทยตีกันว่ะคนดู
แขนเฉยแขนเฉยเฮียนี่อินจัด
ยีเด้อแม่งแย่งตัวกันมันก็ตีกันครับผมคนดูฮะ
ปัญญาอ่อนจัดไอ้เฮียจะโดนแย่งตัวร้องร้องใหญ่ ติงตองชี้หายไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่ อาการเป็นไงวะฮะ
เออเอาเว้ยเอาเว้ย
มึงรั่วอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ยิงเฉยยิงเฉยเหี้ยโง่
อ่าน้องๆก็จำไว้ครับเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเรานะครับผมคุณดูออกแล้วครับผมไปละได้ยินบอกหัวอ่ะ เหมือนผมอ่านภาษาอังกฤษออกนะเนี่ยคนดูแบต เอ็ม บี หมดชาร์จอยู่อ๋อโอเค รู้สึกเหมือนอ่านภาษาอังกฤษออกนะครับผมมานี่เอาบักฮานี่โอ้ยภาษาอังกฤษเอ่อตะวันออกนะครับผมว้า มึงอยู่ชะกูเข้าอยู่คอมว่าวบ่ได้เปิดบ่ขึ้นห้องแห้งชาร์จแล้วน่าจะแบตเสื่อม แม่นมันนี่ละโอ้โหสำเนียงตะวันออกฟังออกแต่ไม่เข้าใจเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายและจงระวังไว้สักวันหนึ่งลาวาก้าอาจจะไปอยู่ทางคุณและก็เข้ากับคุณด้วยไม่ทันตั้งตัวนี่ไงขอจับโจรแป๊บ <laughs> โดนจับบ๊ายบายครับผมไปแล้วฮะบ๊ายบาย